กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับในช่อง play สามร้อยหกสิบเก้า before นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax Heroes นะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในโหมด อาร์เคด อีกแล้วนะครับ ก็นะ ไม่อยากจะเล่นโหมด เอ่อ ไม่อยากจะเล่นโหมด story นะ มันเบื่อๆเลยอยากจะเล่น อาร์เคด นะครับ หลังจาก part ที่ไรที่เราเล่น อ่า เบรสไปนะครับ แล้วก็ วี สาม นะครับ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสองแล้ว ใช่ อี พี ที่สิบสองแล้ว อี พี นี้ รอบนี้เอาตัวอื่น ที่ไม่ค่อยได้เล่น เออ เอาใครดีวะ นี่ละกัน นี่แหละ เอาเขาเนี่ยแหละ คาบุโตะนะครับ dark kabuto ไงครับ มันไม่ใช่คาบุโตะครับ มันคือ dark kabuto เออ เจอกับซีโร่นอต โอเค มา เออ วะซีโร่นอตน่าสนใจ อืม เงามากเลยครับ ตรู อืม อืม โอเค รอบนี้คือเอาตัวอะไรแปลกๆที่เราไม่ค่อยได้เล่นมาบ้างไงครับ เออ คืออันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆอะแหละ พวกคาบุโตะแบบเนี้ย ไอ้ dark kabuto โอเค คล็อกโอเวอร์ มา โอเค กดหยุดรัว โอเค ดู มันเป็นอะไรวะไอ้พวกตัว dark dark ไอ้ไอ้นั่นก็พูดนะ ไอ้เดนโอ dark อะไอ้ไม่ไม่ใช่เดนโอ dark ไอ้ เดนโอที่ว่ามันเป็นอิบาจินที่แบบบวทารอสอะเออ แต่มันไป ได้เข็มขัดเดนโอมาก็แปลงร่างเป็นสีม่วงอะเออไอ้นั่นมันก็พูดบ่อยนะ ไอ้นี่ก็พูดเหมือนกันเว้ย ก็งงเหมือนกัน ว่าอะไร มันเป็นอะไรกับคำว่าไซโยนาระ ลาก่อนตลอดอะ แต่มันไม่เคยได้ลาจริงๆอะเออ อากิโตะ นี่มา อืม อืม เริ่มคล่อง เริ่มคล่อง โอเค ไฟเจอ เดี๋ยวเผลอใช้ท่าไม่ตายโอ้ ไวเกินไปเปล่าเราใช้ท่าไม่ตายไวมาก เอาอีกอะพูดอีกอะ อืม อืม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  ยิงปืนใส่ มากิโตะอะไรวะเนี่ย วีหนึ่ง มายังไงวะเนี่ย สงสัยชื่อนี้เขาถูกเขาถูกเรียกบ่อย ไม่อะจริงๆเขาก็เรียกหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งตอนนั้น แต่ว่าบ้านเราเรียก วี หนึ่งไอ้มดแดงอะไรเงี้ย เออ โอ้ยเนาะ โอ้เขาใช้ท่านี้เลยเหรอ อืม เตะซะไม่เหลือความเป็นรุ่นพี่เลยตรู ไปนอนแอ่งแมงอยู่งั้น <laughs> นี่คอกอัพ อืม อืม โอเค เอ้ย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  แหม โอเค เออ ง่ายไปเลยเว้ย ไรเดอร์คิก เยี่ยม ซะเยอะนะล่ะว่าแล้วไม่พูดอีกอะ เขามีการยืนหัวเราะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว dark ของจริง dark กับ dark เจอกัน dark kabuto dark ริวงะเออไม่ใช่ dark kabuto แล้วก็ริวงะเออ เออเนี่ยน่าตื่นเต้น เสียดายน่าจะมี จี โฟร์ มาหน่อย อืม นี่ เอ้ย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  นี่ โอเค ชาร์จพลังชาร์จพลังเราจะคอกอัพใส่เขานะครับ แต่ไม่ทันไม่ทันถีบเขาไปก่อน เกือบไปแล้ว มา หลบเก่งนะเราอ่ะ อืม อืม เฮ้ยไม่โดนเว้ย โอเค มา จะเอาไงครับ จะเอาไงครับ ไม่ใช้ใช่ไหมครับไม่ใช้ผมใช้นะครับ ไม่ใช้ผมใช้นะครับ ไม่ใช้ผมก็ใช้ครับ อืม เออกาแท็ก เออเว้ย โอเคถ่ายอยู่ ดับเบิลเทงคือ มา อืม อืมไรเดอร์ ไม่โดน นี่บังอาจ แต่ทำไมต้องไปเผลอกดโดนตลอดเลยวะไม่เข้าใจ คือผมตั้งปุ่มไอ้นี่ไว้ไง O กับ X ใช่ไหม มันเวลามันใช้ท่าเนี่ยมันใช้ O แล้วก็ X เวลาใช้ท่าไม้ตายพอผมกดเนี่ยมันต้องคอมโบใช่ป่ะไม่ใช่ดิไอ้สามเหลี่ยมแล้วก็ X เออไอ้สี่เหลี่ยม X คือมันเป็นท่าต่อยใช่ไหมพอผมจะต่อยให้แบบมันคอมโบกันอย่างเงี้ย มันมันเผลอไปจังหวะจังหวะมันจังหวะเดียวกันไงใช่ไหมท่านผู้ชมมันก็ไปกดโดนคู่มันก็เลยใช้ท่าไม้ตายไงเออ มันเลยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยครับ มา โอเค ไรเดอร์คิก ไรเดอร์คิก ถ้ามันเอาคาบุโตะมานี่คงหาเออ แต่คงไม่ใช่ มา ยืนรอ ขี้เกียจขยับอะไรเยอะแล้ว แต่ลืมไปนี่มันประมาทไม่ได้นี่หว่า อืม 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 เรียบร้อย มือมันเป็นอะไรวะนะสังเกตมาหลายรอบแล้วเวลายืนแอคท่ามือมันเป็นอะไรของมันวะนะ เกือบไปแล้ว โดนนี่วะ เฮ้ย อะไร กระโดดหยองๆเป็นจิงโจ้หรือไงฮะ พูดผิดเป็นตั๊กแตนหรือไงเออ เออเป็นกบเออทุย ใช้คำผิดตลอด รอบนี้เว้นรอบนึงก็ได้มั้งไม่ใช่ท่าไม่ตายเนี่ย เอ้ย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 ไม่ได้แล้วมั้ง ผมต้อง stealth นะครับ ต้อง stealth ไม่นั้นไม่ได้ เรียบร้อย วิสาดเป็นบอสใช่ไหมเนี่ย เออค่อยดีใจหน่อยที่มันไม่ใช่ไอโฟเซ่โอ้ เป็นไอวิสาดก็ยังดีว่า มาไล่ตู่อะไรแถวนี้ล่ะ แหม ไปไล่ที่อื่นไปที่นี่ไม่ต้อนรับ ที่นี่เขาเป็นสถานบันเทิงนะครับสถานบันเทิงก็คือความให้ ไอ้นี่เนี่ยมันกวนหลายรอบแล้ว คือสถานบันเทิงก็คือเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนสนุกนะครับแต่บางคนก็อาจจะดูแล้วเบื่อเซ็งนะครับว่ามันพูดมากครับไอคนเล่นเนี่ยเออใช่ครับ <laughs> โอ้โห โหนี่คอมโบ นี่คอมโบไม่กะให้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ หยันเหลือเกิน มีทางเดียวผมต้อง cock up cock up ผมต้อง cock up อย่างเดียวเออ โอเค สยนาราอะไรเตะอะไรล่ะครับ อืม อืม ต้องคอกอัพอย่างเดียวไอ้นี่ไม่ได้ครับ มันชอบเล่นทีเพอ รอให้แปลงร่างก่อน มันแปลงร่างได้นะ เออ อืมอืมอืม ถ้าเงียบๆต้องขออภัยอีกทีนะครับ ใช้สมาธิ อืม บางทีเราก็พลาดเหมือนกันนะ ที่แบบว่าเราเดินถอยหลังแล้วก็ไปกดตีมันก็ไม่โดนไง เออ คอกอัพไม่ทันเว้ย เออ โอเค อืม ทำอะไรครับ อืม โอเค มา ถึงเวลาละ เอ้ย มีตะลง <laughs> สงสัยเขาจะทำให้ตกใจเล่นๆนะครับ ว่าจะเป็นทางอื่นบ้างหรือเปล่า <laughs> กว่าจะจบแมปได้สักทีโอ้เหนื่อยเหลือเกิน โอเค โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนแล้วเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำในสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วทำในสิ่งที่ดีนะครับ และอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอกินข้าวให้ตรงต่อเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ว้าว.